กราบสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง เบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ยบ่ว่าสิอยู่ใน และก็ต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทอง บ้านนาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาพบมาพ้อกัน ตอนค่อยค่ำลงแลงตอนค่ำๆมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าบ่าวเตียงแวะมาหาเนาะทางยายแม่น้องดอนหั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พอดีอันน่ะ อ่าได้ผ่านลงมาทางนี้มื้อนี้พี่น้องเอ้ยก็เลย อ่าแวะมาหาเลาเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเห็นว่าคนเฒ่าคนโออยู่ผู้เดียวพี่น้องเอ้ยครั้งแรกก็สิเลยไปหาน้องมวยเลยเพราะว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญ อ่าฝากเงินมาให้เลาแต่ว่าเลายังบ่อยู่เรือนพี่น้องเอ้ยอ่าก็เลยผ่านมา แวะหายายแม่น้องดอนก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าอีต้นเลาพี่น้องเอ้ยจักเลาเฮ็ดหยังก๊อกๆแก๊กๆอยู่หั้นพี่น้องเอ้ยเนาะไปเดี๋ยวเข้าไปหาเลานำกันพี่น้องเอ้ย อ่าไปพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
อืม อ่า
เดียวนี่แหละ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยว
กะ
แวะมาหาทางยายเพิ่นก่อนบาดนี้พี่น้อ่งเอ้ยเนาะ
อยู
อ่า อืม
ไม่เท่าข้าวมักบวบมักน้อยนี่แหละ
โดยสบายดีเด้อยายเด้อ เฮ็ดหยังอยู่นี่ฮะ โดยสบายดียาย
สบายดีลูกเอ้ยอยู่ดีมีแห้งประกุมชุ่มเย็นนั่นแหละ
โดย กำลังเฮ็ดอีสังเนาะนี่เนาะ
นึ่งข้าวอืมข้าวเย็นนี่ดี
นึ่งข้าว อ้าวเนาะอยู่ผู้เดียว
นี่นี่ อันนี้ก็ช่วยเจล
อืม
<laughs> แม่น่ะบ่ได้มีแนวกินกินหมักบวบนี่แหละ
บ่ ใช้มันคือว่าบึอันนั้นบ่ได้บ่เฮือนซานแล้วแล้วบ่ได้ไปอยู่พุ่นบ่ซั้นน่ะ
เออ ฮะ
บ่ได้ไปอยู่นำน้อง
ข้าน้อยอยากอยู่เผาอันนี้สะก่อน
โอ
ไปอยู่ทางไปนะ
้
หึงพู้นแล้วยังสิได้เหือแห้งแม่น่ะได้เฮ็ดเลย
เผาอันอันนี้ผักหญ้าหมักบวบหมักหยังนี่
เออ ทางหญ้าขาไทยเลยฮะนี่ให้ได้ใส่ชงหันเอา ของขวัญผากลูกฮะ
อืม ของขวัญ
เบิ่งโลด
เอ้าคือรู้ว่าเราคือรู้
แซ่บ ไทยลูกเอ้ย
คือ รู้ปานว่าเราเราสิมาแต่คือว่าของขวัญให้เรา
เอาเห็นของขวัญให้
โอ
โยเลี้ยว้เห็นรถพัดแล่นเขาว่า โอ้ยตัวเองว่ารถเพิ่นมาอีกแล้วบ่ว่ะ
อ๋อ อาๆๆๆๆ บ่ได้มีไผแวะมาหาบ่ซะช่วงนี้
บ่ได้ลูกแต่ลูกมาผู้ใด
เออ
แม่ก็อยู่ผู้เดียวนี่แหละ
อาข้าวน้ำซ้ำปลาเอามาแต่ไสสิกินบัดนี้น่ะ
ว่า ข้าวน้ำจำป้านะ
โดย
บ่าวที่เพิ่น
เออ
ผู้เดียวอันนั้นแล้วเที่ยวมาหาแม่เฒ่านะ
อาๆๆๆขอบใจหลายๆ
เออ บ่าวเท่เพิ่นมาแหละ เพิ่นว่าอีแม่เอ้ย
อืม
เงินคำก็บ่หลายเพิ่นว่า
อื
แล้วแม่เนี่ยชื่อ
ม
เขาซื้อของกินลังเถื่อกะ
อื
หนนาเพิ่นซื้อมาให้กิน
ม โด
เออแม่บุญก็บ่เห็นหน้าเพิ่นดอกย้อนแม่บ่ได้ไปได้มาทางใดนี่แหละจังบ่เห็นเพิ่นน่ะอยากเห็นเพิ่นอยู่ยังว่า
ยโดยโดย อืม โดย
สิว่าไปพุ่นก็ปะอันนี้หั่นมาเบิดโลดอันนี้ค่ะ
บ่มันมันมีหยังนี่คือมีเครื่องอันนั้นหยังกระสอบหยังกระทานบ่นี่น่ะ
เออ บ่งิ้วได้ลูกหล่ะ
นี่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 
เออเจ้านี่ทานเจ้านี่งิ้วเจ้าน่ะผ้าแพร่มักบัวมักน้อยแม่นี่ได้ขยะอยู่เลาะเบิ่งกว่า
อ๋อยันเขาลัก
บ่แม่นเขาหลักงัว
งัวกิน
งัวแบ้
อ่า
แม่น่ะเผาอยู่แต่ละมื้อคันนี้ไปกลางบ้านท่านยากลางมุนโลก
อ่า
บ่มีผู้ใดให้
โอ
บ่แม่นอะไรนะเฮาอยู่ผู้เดียวเฮาลูก
้ โดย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 
ลูกหลานนำหมู่นี้ก็เขาเจ้าก็ไปเวียกไปงานเขาหนาลูกเอ้ย
โดย
อืมเขาก็เผื่อมาพ่อสิได้ไล่ก็พอแห้งว่ะ
อืม
อืม
โดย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 
อยู่ผู้เดียวแม่
อื
เป็นหวัดเป็นไอสำบายลูกก็เพิ่นก็มาจอบแม่อยู่เพิ่นก็บ่ได้ปะได้ทิ่มดอก
ม อืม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 
อืม
อืมเสียดายเองบ่อยากไปเองนี่บ่เสียดาย
หากว่า เออ
ผักเสียดายหญ้า
ที่ได้เครื่องปลูกของพังนี่แหละแม่นั่นคันไปผัดโย่มันก็เอาช่อยมันแล้วเล่นสิว่าเอาให้ยังว่าพอได้กิน
อื ม อืมอืม อื
ลูกมาแต่พุ่นก็เก็บเมื่อลวก
ม อ้อๆๆๆๆโดย
เออ บัดล้างมือมันบ่มีหนนะลูกเอ้ย
โดย
แนวกินแนวอยากมักพริกน่ะกระดอกคุงอยู่หั่นก็ไปเบิ่งกว่า
อื
มักพริกกะแม่ปลูกนี้วางได้สิบเอ็ดนี่
ม อ้อๆๆๆๆ
ปลูกง่ายๆนี่ดอกเด้กะเพราอยู่มันจะแตงงูงัวแล้วกินแบ้มันกัดได้
อืม ก็เลยเสียดายบัดนี้น่ะ
โอ้
โอ
สิได้อยู่เลยขน่อยนะ
้ ย
ปลูกเชื่อเสียแห้ง
โดย อืม
บ่สิได้เลยจ้ะ
สิแล้วคนเฒ่าเนาะ
เออคนเฒ่า
อ่าเห็นหยังก็เสียดายไปเบิด
สิได้
โอ
ใน้ใจอยากไปอยู่แล้วแนวคน
ย บัดมื้อขึ้นเรือนเพิ่นนี่เด้จะคือว่าวันจันทร์นี่สิขึ้นเรือนสิไปอยู่บ่
จังว่าได้ผู้ขา
อ้าวก็ก็ไปยินดีนำลูกนำเต้าแหน่
จักกูได้ เออเพิ่นก็มาบอกอยู่ด้วยแม่ไปได้ไปอยู่พังไปนี่แหละ
โอ้ยขึ้นเรือนขึ้นชานลูกเต้าก็ไปแล้วแม่ตู้
เออ เออไปอยู่ทางไปนะว่า
อืม
คันไปอยู่เป็นรักเป็นแรงนะบ่อยากไปไปไหนแล้วแม่นี่คือนอดเครื่องปลูกบ่แม่นอะไร
อื ม โดย
เฮาได้กินเฮาบ่มีเงินซื้อ
โด
ข้าหมูขายผัดแพงกว่าอัน
ย
เฮาบ่เฮ็ดน่ะนะ
อ๋อ
เออผู้ข้านะ
ก็เลยปลูกเอากินเองบัดนี้เนาะ
ว่าอันนี้เออเฮาพอได้กิน
อ้อๆๆ
ลูกทางนั้นมาก็ได้กินหลานทางนั้นมาก็ได้กินยังใครได้คิดว่า
โอ
เออ้
พอได้กินได้ยำ
เออ ก็บ่หลายดอกฮะนี่ก็งัวข้าวหมุนหมดนี่ฮะก็พื้นขึ้นอีกนี่
อื ม
พื้นขึ้นบาทนี่ก็ดอกอีกบาทนี่
อา
เออ
โอ้ยเนาะ
หะนะเบิ่งในธงหันบ่เชื่อเบิ่งหัน
<laughs>
ผากของขวัญเด้อนี่เด้อ้
โอ ยให้แม่เฒ่ากินซะบ่เป็นหยัง
บ่ ไม่เท่ากินใน ก็มันก็แล้ว
โอ
มื้อนี้ก็กินมัน้อันนี้แหละ
บ่กินมักบวบนี่
เออ
อืม
หากบ่มีปูมีปลาแกงแกดอกผู้ไข่แดญาติว่าได้ปูได้ปลาพอได้เอาใส่
อาๆๆโอ
ก็แซ่บได้ลูกเอ้ย แต่อี้พ่ออีแม่เฮาตะกี้นั่นบ่เห็นบ่
โดย
พ่อจะข้าวตะกี้ที่เพิ่นยังไปนำโคกนำคำลูกเอ้ย
อื
เก็บผักถากูเด้อ
ม
กูมานี่ได้แกล้งเพิ่นว่า
อ้อๆๆๆๆ
ก็ได้แกล้งอยู่ดอกเพิ่นน่ะ
อ๋อ
พอหันเพิ่นก็หนีปะแล้วได้หลายปีแล้วลูกเอ้ย
อืม
แม่ก็อายุแปดสิบเก้าสิบแหละ
โดยโดย โอ้
แม่นี่ค่ะอายุนะ
ยเนาะ โดยโดยพี่น้องเอ้ยใช้ๆอันอันนั้นบักบวบเจ้าว่ามันมีลงมาเบิ่งดูหาแม่เฒ่า
เออ
อ่าลงมาเบิ่งดูใช้ว่ามันมีหั้นน่ะพี่น้องเอ้ย
ฮะ เอา ไม่เท่าได้
พี่น้องเอ้ยอยู่ไสเว้าซื่อๆบ่จักแม่ตู้ว่า
บ่ได้ว่าซื่อๆเลย
อืมแม่น
นี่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 หน่วยมันนี่นี่
แม่นซะบ่ บ่
นี่
มันคือหมากน้อยแท้น่ะ
จักมันยังบ่ทันใหญ่เลยลูกหลานนี่อันนี้ละดอก
บ่
อืมนี่
อื
นี่ นี่
ม
นี่ นี่นี่
อืม
ดอกอันนี้ฮะ
เจ้าซักไว้ซื่อๆบ่นี่น่ะ
ไม่ได้ใช้ข้างนะลูกเอ้ย
ปลูกใส่ซื่อๆบ่ได้ใส่ปุ๋ย
ปลูกให้มันลอยไปโลด มันก็ลอยไป
อืม
งัวหม้อมือเช้ามาหันอันนี้มัน มันมืดแล้วมันบ่ดอกนี่มือเช้ามาเนี่ยมันบ้านหุ่งเรื่องสลืออยู่
อ้อ โอ
ไปตางามได้ยังวะ
้ อ้อๆๆๆ
เออ
ก็เลย
แม่น่ะแพง บ่ว่าดอกแพงสิเวียนกินผู้เดียวจะบ่บ่ลูกหลานผู้นั้นมาขอก็ให้
อื
ผู้นี้มาปั้นก็ให้นะลูกหลานนะ
ม อาแต่ก็แพงไว้
เออแล้วแพงไว้เผา
อืม
ลูกหลานผัด เข้าบ่ได้อยู่เพิ่นบอกว่านี่
โด
หมากมันนี่คลุคลอนี่
ย ใช้เบิ่งเบิ่งเออ
นี่นี่นี่ นี่
อื
อันนั้นแหละบ่
ม
บ่ที่มาบ่ได้เห็นแค่เล่าถ่ายเอาก็คือบวบแล้วว่า
<laughs>
เอาเมื่อให้แม่อุไรเบิ่ง
มายามใดก็มีแต่เห็นแต่เครื่องบวบนี่เนาะ
เออมีแต่เครือบักบวบ
ปลูกตั้งแต่ก่อนดำนาพู้นบ่แม่เฒ่า
บ่หนาวางเดือนหกเดือนเจ็ดนี่นะแม่ปลูกนะ
อืมมันก็หึงตัวใดมันเดือนสิบเอ็ดแล้วนี่เนาะ
เออ
อ้อ
เออ
ยังได้กินหึงอยู่เนาะ
ยังได้กินต่อไปก็เอาเผานะ
บ่
เออฮอด
เอ้ามันมันบ่รดน้ำรดหยังบ่
ฮอดพุ่นเดือนหนึ่งเดือนสองพุ่นมันจะมืดบอดมันก็มาน้ำหมอก
อื
ได้ลูกหลา
ม
มันบ่ได้ตายได
อือๆๆ โอ
แม่บ่ได้รดน้ำได
้ โดยธรรมชาติเลย
เออ ธรรมชาติหาเดดอกไม้ก็หุ่งอยู่ก็บ่ได้รดน้ำ
อื
อืม
มเอาน้ำหมอกน้ำมันนั่นเป็น
ยามเข้า ยามเข้าคือยามเฮานี่
โอ้
อันนั้นแหละเขาว่าโอ้ก็บ่ได้ไล่นี่ก็พุ่มหนึ่งอยู่หลุมหันช่องพุ่มอะนะฮะ
อืมใช้อยู่พี่ว่ามีที่ก็มี
อ่ะยางไปละกลัว
อยู่พี่ก็มีบ่
โอ้
ปอ
ผู้ล่ามเขาป่าเขาดงผู้
อ่าๆๆๆๆ
อันนั้นแหละแม่น่ะแพง
มีกอหน่อไม้อีกอันนี้เนาะ
อยากไปทางใด
โอ
เขาเจ้าว่าเขาว่าโอ้ยไม่เท่าเจ้ากับนางเลยก็ให้มันหันโอ้ยหันบ่หันก็เรื่องมันจะหันขน้อยวะ
้ อ่า อ่าเอ้าใต้ไผ่แล้วหุ่งแล้วบัดนี้
เฮ็ดได้ ดอกไผ่มีไหล
อ๋อ โอ้มีไฟโซลาร์เซลล์พร้อม
เออสองดอก
อื
อยู่นี่ดอกหนึ่ง
ม
อยู่นั่นดอกหนึ่ง
อ่าน้ำในจะไปเอาอยู่ไสซะแม่เฒ่า
ลูกลูกอะไรลานเคลานอะไรมาตักไง
เพิ่นมามาตักให้อ่าใส่อันนี้
เออตักน้ำสร้างนี่ดีน้ำสร้างในกูเปลืองเนี่ย
อื ม
เออกินน้ำได้นี่เลย
อ้อๆๆโดย
บ่ได้กินน้ำอะไรบอกอะไรไม่เลย
โอ้กินน้ำสร้าง
แม่บ่มีเงินหนู
โดย
ว่าอะไรจะสิหาเพียงเท่าเลยแต่อยากแกล้งดอกไม้ยังบ่มีเวลา
อืมอยากกินอยู่บ่แกงหน่อไม้ก็ได้
ไปหาก็บ่เห็นหุ่งกินได้
เออ อ่าแต่ว่ามันบ่มี
เออมันบ่มีเลยลูกก็บ่ได้ไป
บ่ อ่าบ่มีผู้ไปหา
เออวางฮะ
น้ำหมูไก่นี่บ่ออกบ่แถวนี้หน่อไม้นี่
มันออกกับของไผของมันเลยลูกล่ะ
เอ้าบ่
เขาวางได้
โอ้เอ้าเราสิไปหาไสสิมากินบัดนี้น่ะ
โอ้ยพูดแล้วลงนะเวียนนะคำพูดแล้ว
ดงนาคำพู้นน่ะป๊าดโธ่
พูดแล้วปุ๊ลงไปปุ๊
เออๆๆโดยโดยโดย
ถ้าไม่ทะดอนโลดมันเคยไปนะ
โดยโดย
คันมันบอกไปหาก็บ่ได้กินแม่นี่
อืม
ลังเถื่อก็ไปหาลังมือมันบ่ได้ก็บ่ได้กินแหละ
อื
ขายพอได้นมให้อันนั้นน้อยอันนั้นแหละ
ม อื
อืม
ม
เถื่อละกองลังเถื่อไม่เท่ากะขายย้อนมักบวมมักเบียบนี่เด็ดขายได้มันล่ามไปได้ว่าแค้นหนึ่งว่าอันแค้นป้ายแล้วก็เด็ดแล้วบัดนี้ไม่เท่าก็เลย
อือๆ อื
เด็ดแล้วก็ไปเลาะขายแล้วก็พอได้นมปนสปากลานนะ
ม อือๆๆๆ
เขาบ่ได้กินพออยู่ได้ให้
อื
เห็นซะ
ม
คนแนวคนยังบ่ได้พอเท่าไหร่
โดยโดยโดยโอ้
อือ สิว่าได้พ่อผู้นี้ป้านั่นผู้นี้เจ็ดเดือน
ย เนาะ อืม
พ่อเพิ่นไปป้า
โดยลูกกำพร้ากำพร้อยอีตนเนาะแม่ตู้เนาะ
อืม อืม
เฮ็ดได้ใดพี่น้องเอ้ย
อีดูได้ผู้ขาก็อีดู
ไปอยู่นำหลานแหละ <laughs>
ไปเด้อ
<chuckles> เฮ้
พังเบิ่งนี่แล้วไปก็
ย อยู่ผู้เดียวมันอันตรายแหล้วบาดเจ็บเป็นเหตุอุ่นไผสิเบิ่ง
เอ อไปอยู่
อ่า
ลูกก็ว่าไปได้แม่เอ้ยกูอันนั้นก็มาจอบกูก่อนว่าสิได้พักมานี่เลยลูกเอ้ยพอได้กิน
บัดเป็นหั้นเป็นนี่มาไผสิเบิ่งเนาะ อืมๆ
ให้บ้านให้เมืองกินน้ำเด้เฮาก็พอได้เก็บเงินสิบเงินหานะลูกเอ้ยอืม
อืมๆๆๆ โดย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 
ผัดหาลังเถื่อเฮาผัดบ่มีมักพริกแป้งนัวผัด
อา อืมเนาะ
ก็บอกว่ามักพริกกระทงห้าพันก็บ่ได้ขายได้คู่มือนี่สิบพัน
<laughs>
ถามอยู่ในห้างในน้องอะไร
อา
ชงเท่าไรอันมักพริกนี่สิบพันได้ไม่เยอะเลย
อื ม
ขายหาขายบ่ได้กำไรพวก สิว่าเลย
อืม โดยโดยโดยเอ้าซั้นพี่น้องเอ้ย
เออ เออ
อัน นึ่งข้าวนี่กินมีหยังกินกับแลงบ่ได้มีบ่
บ่มีแหละ
อืม โดยโดยพี่น้องเอ้ย
จ้ำแจ่วจ้ำจุไปแล้วก็นอน
โอ้ยเนาะ อ่าเดี๋ยวเราไปเบิ่งแนวกินมาให้กินก่อนเด้อซะเด้อ
ไปเบิ่งในใส่
อยู่ในรถเรานี่แหละเนาะ
เอาไปใส่รถเด้
โอ้ยคือบ่เอาไว้กิน
โอ้ยบ่ได้ของควันขลำ
เออของขวัญโอ
เอ้
ยขอบใจขอบใจมักบวบพี่น้อง
อ ขลำมักบวบน้อยนี่ลอกล้อนอยู่นี่
เออเจ้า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 
กับดอกมันขลำได้ลูกเอ้ย
แกงใส่หน่อไม้แซ่บเนาะ
เออ แกงใส่หน่อไม้แกงใส่กบใส่เขียดก็แซ่บใส่ปูใส่ปลา
เจ้าเจ้า โอ้ คัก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  โด
เออ
ยโดยโดยโดย พี่น้องเอ้ยเบิ่งซะไปเบิ่ง
โอ้ ย
อันนี้มาฝากเลาก่อนแม่เฒ่า อ่าเพิ่นอยู่ผู้เดียวพี่น้องเอ้ย บ่เตียงอันนั้นซื้ออันนั้นมาอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ซื้อไก่ย่างเอ่อปิ้งไก่ซิโนหั้นแหละเนาะ อ่า มาพี่น้องเอ้ย
มาป้าทั้งหลาย
มาพี่น้องเอ้ย บ่เตียงซื้อไก่ย่างตัวหนึ่ง เนาะ อ่ากับข้าวไว้ให้เลา พี่น้องเอ้ยข้าว นี่แหละกระสอบหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า อึบอืม ไป บาดนี้ พี่น้องเอ้ย อ้าจ้ะ มาผู้เดียวบ่มีผู้จับกล้องให้มื้อนี้ก็ได้ อ่า ค่ำมืดตื่นตาพี่น้องเอ้ย โดยแม่เฒ่า
อืม
นี่เด้อแม่เฒ่าเด้อ
โดยโดยโดย
ข้าวกระสอบหนึ่งเด้อ อันนี้ก็ปิ้งไก่
โดย
ปิ้งไก่โตหนึ่งปิ้งไก่เซโน
โดยโดย
มาฝากโตบักใหญ่กับขนมปัง
เออ
ไว้กินเด้อ
โดยโดย
โอ้ ยพี่น้องก็อยู่ผู้เดียว
อยู่ดีมีแหง
โดย
ได้บุญครับบุญชูลูกเอ้ยเบิ่งแม่กะ
โดย กับสิเอาเงินไว้ให้แสนหนึ่งเอ้า มีอยู่บ่คนไปซื้อให้ให้
เออ ได้อยู่
ได้อยู่อ๋อ
เออพอได้เขาไปซื้ออยู
ลูกหลาน่นำบ่นี่บ่
เออลูกหลานนำนี่เลยเขาไปตลาดเขาก็บอกเออ
อ๋อ ฝากเพิ่น เก็บไว้เก็บไว้ซะ
ภาคเพิ่นเก็บไว้ลูกเอ้ย
เวลา อยากกินหยังก็ให้หลานไปซื้อให้เด้อซั้นเด้อ
เออ
โอ้ยอยู่ผู้เดียวเนาะยายเป็นห่วงเจ้าเด้อ
เออ เออนะ
เอ้อ
โอเคแล้วเพิ่นมาจอบอยู่เลย
โดยโดยโดยเราก็มีโอกาสก็แวะมาเยี่ยมมายาม
เออเพิ่นมายามอีแม่เอ้ยเพิ่นว่า
อื ม
เพิ่นก็เอามาให้อยู่ความกินความอยากลางเทื่อก็ซี้นหมู
โดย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  อืม เจ้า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 
เออลางเทื่อก็ ปลาเพิ่นเอามาให้นะอีแม่เอ้ยเฮาก็มีเวลาเพิ่นว่า
อา
ของแม่ไรหั้นแหล้วจะปะจะทิ่มเราได้เพิ่นว่า
<chuckles> อา โด
ให้หมู่เจ้าเบิ่งเราได้อีต้นเราได้ว่า
ย โดยโดยโดย
อ่า ตัวเองว่าเอ
อา <chuckles>
อสาธุแหละอยู่ดีมีแฮง ชุ่มเย็นลูกเอ้ยไปทางใดก็ให้ตลอดปลอดภัยให้อยู่ดีมีแฮ
โด ย
ง
อา
เฮ็ดได้แล้วน้ำเงินคำก็ไหลมาเทมาให้มีผู้ฮักผู้แพงนี่แหละ
สา
เบิ่งแม่นี่แหละเอาสาธุลูกเอ้ย
ธุ โดย เอาสั่นค่ำแล้วเราเมือก่อนเด้อ
โดยโดย
เบิ่งแยงตัวเองดีๆเด้อแม่ตู้เด้อ
โดย
โดยโดยโดยสบายดีเด้อเบิ่ง
เออ โดยโดย
นั่นก็ได้อ่าเบิ่งแหน่
มาหยอกมายามแม่ได้บ
โดยมายามอยู่มาอยู่
่มันมีเวลากะ
<laughs>
<laughs>
โดยเอ้าช่วยเข้าซะอันสุกแล้วแหละอายทวนๆอยู่พี่น้องเอ้ย
เออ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 
อ่าไปพี่น้องเอ้ยบัดนี้ขอตัวกลับก่อนค่ำมืดตื่นตาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออเออ
ก็ได้มักบวบพี่น้องเอ้ยแล้วเป็นของฝากแล้ววะ อ่าบ่เอาก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยเป็น อ่าแต่เพิ่นได้ให้แล้วต้องได้เอาว่าซั่นพี่น้องเอ้ย อ่า <chuckles> เอาก็เอารับเลาไว้พี่น้องเอ้ยที่จริงก็บ่อยากเอาดอกเพราะว่าเลาบ่มีแนวกินหั้นน่ะก็เลยอยากไว้ให้เลากินนะพี่น้องเนาะ อ่ะบ่เตียงขอตัวเดินทางก่อนบัดนี้เนาะต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ยที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะ อ่ามื้อนี้ก็ได้แวะมาหาทางยายน้องดอนพี่น้องเอ้ยเลาอยู่ผู้เดียวเนาะแต่ว่าทางอันน่ะพ่อแม่ทางน้องดอนเองก็พู้นแหละไปอยู่อีกบ่อนหนึ่งทางเอื้อยบุญมานาซื้อที่ซื้อทางให้พู้นแหละพี่น้องเอ้ยปลูกเรือนปลูกชานใหม่เป็นที่เรียบร้อยตอนนี้เนาะ อ่าก็เลาก็ด้วยความที่เป็นคนเฒ่าเพิ่นก็เสียดายเครื่องเสียดายของก็ทันบ่ทันได้ไปอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันอยู่นี่มันก็ไกลกันเติบเนาะก็อีโตนเลาก็เลยแวะมาเยี่ยมมายามพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะขอขอบคุญขอบคุณหลายๆพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะสำหรับมื้อนี้ไปก่อนสำบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนบ๊ายบายพี่น้อง